เขาจะมองว่าเราบ้าหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
พอนานไปเอ้ยเขาขอถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอาไปลงโซเชียลเนี้ยคนก็เริ่มรู้จักพวกสื่อต่างๆเขาเห็นเขาก็เลยมาขอถ่ายทำรายการเนี้ยก็ทำให้เรามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
อืม
ลุงชื่อเวชวิสิทธิ์บุญส่งประเสริฐชื่อเล่นว่าลุงนะเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์ครับตอนนี้อายุจะ60 ปีแล้วครับจะได้รับเบี้ยคนชราแล้วครับเนี่ย <laughs> ที่ร้านไม่มีลูกจ้างนะทำคนเดียวหมดจ่ายตลาดซื้อของปรุงน้ำซุปจัดร้าน
ทำไมถึงไม่คิดจะจ้างคนอื่นเขาบ้าง
ตอนแรกเดิมอะที่เปิดมีลูกจ้างแต่ว่าต้องช่วงพอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเราก็เลยต้องลดค่าใช้จ่ายเราก็มาทำเองคนเดียว
โอ้
ก็เหนื่อยนะเหนื่อยแต่ว่ามันมีความสุข
อืม อืม
เหนื่อยกายแต่มันสุขใจไงแต่ถ้ามีลูกจ้างเนี่ยเราสบายกายแต่ลำบากใจ
อืม
เพราะเราต้องดูแลเขาอะไรเงี้ยแต่เราตัดสินใจทำเองเลยดีกว่า
อืม
แล้วเป็นการลดค่าใช้จ่ายด้วยว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีตอนนี้
อืม
คือเรื่องต้องร้านคือว่าเดิมเนี่ยเป็นพนักงานธนาคาร
จริงเหรอ
จริงๆทำมา19 ปีทำตั้งแต่เงินเดือนปริญญาตรี 5,000 บาท
โอ้
อยู่ฝ่ายบริหารสินเชื่อ
ตอนที่ออกเงินเดือนเท่าไหร่ตรงนั้น
35,000
35,000จาก5,000เป็น35,000
ใช่
โอ้
ก็ระดับผู้จัดการแล้วอะ
เออ
เราก็อยากจะทำกิจการตัวเองไงก็เลยออกมาแล้วมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เริ่มจากศูนย์เลยนะไม่ใช่ว่าพ่อแม่ของลุงขายก๋วยเตี๋ยวแล้วสืบทอดกิจการจากพ่อแม่ไม่ใช่นะ
ไม่เลย
ลุงเริ่มจากศูนย์เลย
เออ
คิดสูตรเองสร้างแบรนด์มาเองเป็นก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์
Go, go, let's go.
อันนี้เป็นของสะสมของลุงนะ
อืม
ลุงซื้อตอนสมัยที่ทำงานธนาคารแหละซื้อเก็บสะสมไว้แล้วพอมาเปิดร้านเราก็เลยเอาของที่เราสะสมเนี่ยมาตกแต่งร้านเราก็ได้เห็นด้วยไงได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบด้วยเก็บไว้ไม่เคยมาเอามาโชว์เลยเพิ่งมาโชว์ตอนที่เปิดร้านเนี่ยแล้วก็ให้ลูกค้าได้เห็นได้ดูด้วยไงไหนๆแล้วแต่งร้านเป็นสไตล์ไอ้มดแดงฮีโร่เก่าแล้วเราก็เลยแต่งชุดเป็นไอ้มดแดงขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเลย
เออ เออ
เพราะเป็นฮีโร่ที่เราดูตอนสมัยเด็กที่เราชอบก็เลยจัดเป็นก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์เลยก็แต่งชุดมดแดงขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ๋อ เออ อืม
เขามีคำพูดนะในสโลแกนของไอ้มดแดงวีหนึ่งอะสู้ต่อไปคอนโกทาเคชิแต่ลุงเนี่ยสู้ต่อไปฮีโร่ขจัดความหิวรังสรรค์ความอร่อยให้กับทุกคน มีเพลงประจำร้านด้วย
ไหนร้องให้ฟังหน่อย
แต่งเองด้วยนะ ก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์ฮีโร่ขจัดความหิวรังสรรค์ความอร่อยให้กับทุกคนรสชาติเด็ดโดนใจอร่อยไม่ต้องปรุงไป ไป รีบไป มากินกันแล้วไม่ผิดหวัง พวกเรา ไป พวกเรากินก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์ก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์ก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์
เมนูไหนที่คิดทานประจำนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวปลาต้มยำน้ำข้นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงก็น่ารักตลกดีเนาะ
อ๋อ
<laughs> ก็สะอาดดีอร่อยด้วย
การทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืม
หรือการปรุงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราต้องทำเหมือนเรากินเองนะไม่ใช่ว่าเราทำแบบสักที่จะทำเพื่อที่จะขาย
เออ
เราต้องทำแบบให้ได้คุณภาพให้ได้รสชาติเหมือนที่เรากินเองที่เราทำกินเองใช้ใจในการทำใส่ใจในทุกขั้นตอนในการทำก๋วยเตี๋ยวและเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าด้วยสมมติอะลูกชิ้นหมดเนี่ย
อืม ดีนะ อืม
เราก็ต้องใส่เนื้อหมูเพิ่มให้ลูกค้าหรือหมูตุ๋นให้ลูกค้าอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอะไรหมดเราก็ลดไปแล้วก็คิดราคาเท่าเดิมไม่ใช่นั้นเราก็เพิ่มให้ส่วนที่อะไรหมดเราก็เพิ่มสิ่งอื่นให้ทดแทนไปเพราะเราต้องมีความซื่อสัตย์ในอาชีพของตัวเราไม่ว่าอาชีพไหน
อ๋ อ อืม
ถ้าเรามีความตั้งใจในการทำไม่ย่อท้อมีความอดทนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเราก็จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้แล้วก็จะทำให้เราเจริญก้าวหน้าในอาชีพนั้นถ้าเราอยู่กับอาชีพที่เรารัก
อืม
สิ่งที่เราชอบ ก็มีการใช้จ่ายเงินเกินตัวอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะซื้อของเล่นอะไรเงี้ยซื้ออะไรเงี้ยแล้วใช้บัตรเครดิตในการรูดอะไรเงี้ยนั่นแหละมีได้แต่เราต้องรู้จักว่าเมื่อเราใช้จ่ายไปแล้วต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็รู้จักประมาณตัวเอง
อืม อืม
งั้นทำงานแบงค์ใช่ไหมก็
อืม
ทำบัตรเครดิตเนี้ยเราก็ไปรูดบัตรรูดของเล่นเนี้ยเพราะว่ามันใช้บัตรเครดิตเนี่ยเราไม่เห็นตัวเงินถูกไหมสร้างหนี้ให้ตัวเองนี่ไง
โอ้
มันก็ทำให้ค่าใช้จ่ายเกินตัวเนี้ยมันก็เราเป็นหนี้เป็นสินมันก็ไม่ดีมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น
อา
อ ย่าใช้เงินเกินตัวอย่างเงี้ย
อืม
และบางสิ่งเราก็ต้องแบบว่าต้องอดใจว่าอยากได้เนี่ยบางทีเราต้องตัดใจ
อา
ก็ต้องมีความตั้งใจในสิ่งที่เราจะทำแล้วต้องมีความอดทนเพราะว่าบางสิ่งเนี่ย เราไม่ได้ทำมาก่อน
อืม
มันต้องรอใช้เวลา
โอ้
ที่จะประสบความสำเร็จก็อย่างลุงเนี่ยไม่เคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาก่อนถูกไหม
เออ
เป็นพ่อค้าใหม่แรกๆเนี่ยก็เปิดขาย
อืม
แรกๆนี่ขายได้แค่ 4-5 ชามนะ
วันละนะ
วันละเราก็อดทนไงก็อดทนเราก็คิดว่าเอ้ย
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้
อืม
มันต้องดีกว่าวันนี้
คุณอามีความฝันอยู่ไหมตอนนี้วัย60มีอะไรที่ยังอยากทำอยู่อีกไหม
อยากจะ ก็พัฒนาร้านไปเรื่อยๆนะให้คนเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะขยายสาขาให้มากขึ้นตอนนี้มีสาขามีที่เดียว
อืม อืม
นั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าทำมีโอกาสก็อยากจะได้แบบไป
คน
ขายบนห้างสรรพสินค้าเงี้ย
อ๋อ
แต่วันนั้นไม่ต้องใช้ทุนเยอะถ้าเราขายวันนั้นใช่ไหมเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อา
ก็อยากฝากเด็กว่าคนเรามีทั้งคนรักและคนเกลียดถูกไหมมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติอยู่แล้วธรรมดาอยู่แล้วแต่เราไม่สนใจว่าเราทำถือว่าเราทำให้มีความสุขแล้วเราไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาเราก็โอเคแล้วแต่ลุงจะคิดเสมอว่าวันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรามีกำลังใจไม่ท้อ
อา อ๋อ อา
ทุกอย่างอ่ะมันมีอุปสรรคเราก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคหรือปัญหานั้นไปให้ได้เพราะทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้ไข
ถ้าไม่มีทางออกอะลุงนะ
ถ้ามีทางออกก็ไปออกทางเข้าเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์นะอยู่ที่หน้าตลาดพงเพชรถนนงามวงวานริมถนนเลยไม่ต้องเข้าซอย
อืม
ร้านเปิด 10:30 ถึง 1 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ถ้าใครมาไม่ถูกที่ร้านโทรมาสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์โทร
อืม อืม
0982501909 ใครอยากจะให้ไอ้มดแดงทำก๋วยเตี๋ยวให้กินก็เชิญได้ที่ร้านรับรองมาไม่ผิดหวังแน่นอน
อา